มากเลยอ่ะ
อ่ะตอนนี้แหละค่ะ
นะคะ ต้องกินกี่ซองอะคะ อ๋ออย่างอ้อม
อ่ะ
ซองเดียวพอ
ของอ้อมหนักมากเลยนะกินแค่ไหนอ่ะ
ซองเดียวพอ
เนี่ยเนี่ยซองเดียวซองเดียวซองเดียวพอ
อ่ะซองเดียวไปก่อนซ้อมรบไปก่อนถ้าไม่ออกก็โทรหาน้องอ้ำอ่ะ
นี่นะคะ
ลูกอ่ะลูกอ้อม
ระหว่างนี้เพื่อนเขาก็จัดของอยู่นะคะเขาจะไลฟ์ขายของกันช่วยหาว่าเออไม่ออก
ค่ะแม่ เออไม่ออกค่ะ
เราก็เลยแนะนำเพื่อน
กี่วันแล้วเนี่ย
สองวันแล้วอ่ะ
หรอ
เรื่องอยากจะรู้เรื่องมากเลยค่ะ โอ้สุดยอดเลยนะ
อร่อยหอมเหลือเกิน
จะอร่อยเนาะ
ไฟเบอร์นะคะไฟเบอร์
เสียดาย เหลือนิดนึงไม่เหลือนะ เสียดาย
รับรอง
อย่างนี้ต้อง
ของดี
ว่าดำเนินสะดวกเหมาะสำหรับคนที่
กินน้ำตามไหมคะ
ของดีต้องเลีย
มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายนะคะเช่นนี้นะคะใครทานไหมคะ
แม่
จะได้คุยกันคืนนี้รู้เรื่อง
แม่ของดีต้องเลียแก้ม
แอปอยากรู้เรื่องไหม
ทานไหมคะรู้เรื่องไหมคะ
ทำไมแอปรู้เรื่องง่ายอยู่อืมเยอะเยอะ
พี่ตั้นรับรองนะปลื้ดเลยนะ
ลูกอ้อมล้างปากไหม
แค่นี้ค่ะแม่
ปลื้ดเลยสะดวกเลยนะ
ดำเนินสะดวกค่ะ
อ๋อไม่ต้องใช้หลอดหรอกผู้ชายอย่างเราแมนๆคุยกันน่ะ
ครับ
อืม
อืมแม่แม่เออสเปซสปะนะถ้าถ้าไม่ถึงบ้านนะถ้าหูรูดไม่ดีเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นในรถ
เนี่ยนะ
ขอยืมหลอดคนนะคะเดี๋ยวไม่ต้องใช้หลอดกินใช้หลอดคน
อืมค่ะ อ่ะโอเคน่ารักที่สุดคำว่าดำเนินสะดวกไม่ใช่เป็นอำเภอนะครับเป็นกริยาค่ะหลังจากกินตัวนี้เข้าไปจะมีเกิดปฏิกิริยากับร่างกาย
โล่งเลย
หอมค่ะ
หอมหอมกลิ่นอะไรคะ
บลูเรน
อะไรนะอะไรนะ
เบร
เบอร์รี่เบอร์รี่ค่ะเขาเรียก
เบอร์อาพูดคำว่าอ๋อเขาพูดว่าเบอร์ดี้ใช่ป่ะโอ๊ย
อาจจะทน
อุ้ย อยู่เลย
อาจจะทนไม่ทนไม่เป็นไรค่ะกินได้
เออกินได้กินได้พี่ตาหอมหอมอ่ะ
หอมรสชาติหอมกินง่าย